สวัสดีครับ YouTube ช่องมหาบ้านหลากสไตล์นะสำหรับคลิปนี้อยู่ที่สถานี รถไฟฟ้า BTS นะครับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานีสำคัญนะครับ จุดเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้านะครับ BTS นะครับสายสีชมพูนะครับที่จะไปรามอินทรามีนบุรีนะครับ ซึ่งจากสถานีบางเขน ซึ่งจากสถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ก็จะไปสุดที่สถานีคูคตนะครับ สายสีเขียวนะครับ นี่เป็นสถานี วัดพระศรีมหาธาตุสายสีเขียวนะครับ BTS นะครับ บันไดทางขึ้นสกายวอล์กนะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ครับสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ ที่เห็นเป็นสายสีชมพูนะครับ ตอนนี้เป็นสายสีเขียวนะครับ ที่จะไปคูคตนะครับ ส่วนฝั่งโน้น ที่เห็นเป็น สายสีชมพูนะครับ ที่จะไปมีนบุรีรามอินทราครับแต่ฝั่งนี้จะไป ทางแจ้งวัฒนะนนทบุรีนะครับ อีกมุมหนึ่งของสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ สายสีเขียวนะครับ ฝั่งนี้จะไปคูคตนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถานีสำคัญนะครับ สถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับที่จะไปมีนบุรีนะครับ ที่เห็นนั้นเป็นสายสีชมพูนะครับ ที่จะไปมีนบุรีนะครับ กับสายสีชมพูนะครับที่เห็นนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ สถานีวัดพระศรีมหาธาตุนะครับ เป็นสายสีเขียวนะครับขา ไปเคหะนะครับ บริเวณนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีชมพูนะครับ สายสีชมพูที่จะไปทางนนทบุรีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ